สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผม Tanisorn นะครับและนี่คือ Silent Hill สาม ตอนที่สามแล้วนะ จากตอนที่แล้วที่เราหนีตายมากๆนะใช้คำว่าหนีตาย <laughs> นะครับ อะไรอะอ๋อโอเคศพอุ้ยทำไมไฟฉายเป็นงี้วะ เปิดแสงสุดเกินไปอะวะ <laughs> อะไรอะนี่มันห้องอะไรเนี่ย เดี๋ยว เปิดมาก็ปริศนางงๆนะครับ อะไรอะนี่มันเป็นแหวนเงินที่ครั้งสุดท้ายที่ฉันมาดูก็มันหายไปแล้วตอนนี้ อ๋อ อะไรอะ วอลนัท เม็ดถั่ว โอเคไปได้โอ้อ๋ออ๋อโอเค โอเค งั้นลองเลี้ยวขวาก่อน เฮ้ย อะไรอะอ๋อ นี่มัน อ๋อ เสียงอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตัวนั้นชวนเลย อยู่ขวาเรานะครับ มันอยู่ขวาเรา อยู่ขวาเรา โอเค ลิฟต์เข้าไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคนะฮะ ซ้ายเช็คซ้ายก่อน ทางนี้ไม่เคยมา ฉะนั้นเราต้องค่อยๆเดิน ใช่แบบวะ ใช่ตัวนั้นแบบวะ อุ้ยเชี่ยไม่ใช่ไอ้สัส <laughs> ไม่ใช่แบบที่กูคิดนี่หว่า ผมนึกว่าเป็นตัวนั้น ไอชิบหายเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค เจอประตูล็อกก็หนึ่ง อุ้ยเชี่ยวิ่งจุกนี่กูจุกไอ้น้อง สเต็ปเทพ สเต็ปเทพเขาเล่นกัน game แบบนี้กันละ <laughs> โอเค ล็อกสองประตู อันนี้ห้องอะไร อันนี้ล็อก โอเค อันนี้ไม่มีอะไร โอเค อันนี้ห้องอะไร โอเค ล็อก โอเค มีล็อกสองห้อง แล้วมัน map ไม่ขึ้นให้กูแล้ววะ ฉันไม่ขึ้นว่าล็อกด้วยนะ ขึ้นว่าเข้าไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หลบไอ้น้องนี่หลบอีกแล้ว สเต็ปเทพ นี่ห้องแหละ ผมไม่เกี่ยว กูว่ากูฆ่ามันเลยดีกว่าวะ เฮ้ย เราฆ่ามันเลยดีกว่านะ เพราะเราต้องกลับมาอีก มาสู้กูก็มา มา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  โอเค มันไม่สู้เราเว้ย โอเค ไม่สู้ก็ไม่สู้ อ่า โอเค แต่ว่าเราคุยกันรู้เรื่อง <laughs> ไม่สู้ก็ไม่สู้ ไป โอเค เช็คเลือดกันนะครับ โอเค เลือดยังขาวอยู่ ข้างล่างนี่คือลงไม่ได้นะโดนไม่ให้ลง พอเคยสงสัยว่ามันลงได้ไหมนะ แต่พอเดินลงมาแล้วก็ ก็ลง ลงได้เหรอวะ เอ้า ลงได้เหรอ เฮ้ย ลงได้เหรอวะ ลงไม่ได้ นี่ไงลงไม่ได้เออ <laughs> โอเคมันมันลงได้แค่ว่าเหมือนแบบเป็นตกแต่งนะครับ ให้เราสงสัยเฉยๆโอเค งั้นก็เหลือทางเดียวก็คือ ขึ้นด้านบนสินะ แล้วก็มีทางล็อกสองทางที่ต้องไปหากุญแจมาเปิดนะฮะโอเคไปขึ้นบนกัน เฮ้ยเราเรายังไม่เคยไปชั้นสามกันนี่หว่าเนาะ เราอยู่ชั้นสองกับเอ้ยเราอยู่ชั้น หนึ่งเอ้ยใช่เหรอวะ เอ้ยชั้นสามดิเราเคยขึ้นมาแล้ว นี่ไงโอ้โหเคยขึ้นมาแล้วเนี่ยกูเคยแล้ว อู้เชี่ย อะไร ฮะ นี่อะไรอะ แล้วไอหมาหันนี่อะไร <laughs> นี่มันอะไรอะบาร์บีคิวหมาหรือไงเนี่ย ใครมันทำเรื่องแบบนี้วะเนี่ย ต่อให้มากกว่านี้ โอ้ ต่อให้คิดไม่ออกเลยใครมันจะกินไอหมาแบบนี้นะฮะ มันมีอะไรบางอย่างในท้องหมาด้วย กุญแจห้องครัวโอเค ไอ้เชี่ยหมาหันนะหมาหัน อันนี้กูเรียกหมาหัน โอเคเดี๋ยวเช็คนะฮะอ๋อกุญแจห้องครัวตรงนี้ป่ะ อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยมียามียา กูแจกยาโคตรเยอะเลยโอ้สวยสวยแต่กูใช้น้อยมาก <laughs> เพราะผมพยายามวิ่งจูนะครับผมไปสู้ โอเคอยากได้อาวุธที่มันแรงกว่านี้อาวุธเมลีอะ เฮเธอร์มึงหยิบเก้าอี้ได้ไหมหยิบเก้าอี้ไปฟาดศัตรูเนี่ย โอเคโอเค โอเคมีมีซ้ายวิ่งจูไอ้น้องนี่เอ้ยตอนนี้เข้าไม่ได้โอเค เสียงอะไรเสียงอะไรวิ่งจูนี่วิ่งจูงงดิงงดิ เอาหมามา เฮ้ยเชี่ยหมาหมาจะแดกกูหมาจะแดกกูวิ่งวิ่งเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคเข้าได้ นี่ห้องอะไร เอ้า เฮ้ยอ๋อไม่ใช่อ๋อ อ๋อเมื่อกี้คือมีห้องน้ำชั้นหนึ่งกับห้องน้ำชั้นสามนะครับอันนี้คือห้องน้ำชั้น เฮ้ยเราอยู่ห้องน้ำชั้นสามดิที่มันไอ้นี่ปีนออกไปปะ เออแสดงเอ้ยไม่ใช่ดิ งั้นตอนเริ่มแรกนะทุกคนนะเราอยู่ห้องน้ำชั้นหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เรามาห้องน้ำชั้นสามเออใช่ป่าวะ ใช่เพราะว่าเฮเธอร์คงไม่โดดจากชั้นสามลงมาหรอก <laughs> นะครับโอเค กูวิ่งกูวิ่งกูไม่อยู่อย่ายุ่งกับกูไปละ นี่โดนหลบโดนหลบนี่สเต็ปจุกเหมือนลีออนโอ้โหโอ้โห <laughs> สวัสดีน้องหลบ โอเคชั้นบนเคลียร์แล้วนะครับชั้นบนเคลียร์แล้ว โอเคเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว เหลือก็ได้กุญแจห้องครัวมาก็คือห้องใดห้องหนึ่งสองห้องแหละ โอเคลงมาแล้ว แล้วก็มีเมื่อกี้ประตูรูปพระจันทร์ชั้นบนนะฮะจำไว้ มีประตูรูปพระจันทร์ชั้นบน โอเค ขอกดกดปุ่ม save นี้ไว้นะครับ กันกันไว้ก่อน โอเค โอ้ย กูตัวเองมาทำอะไรวะเนี่ย ห้องเมื่อกี้ซ้ายใช่ถูกละซ้าย ห้องที่ล็อกคือห้องสองห้องด้านนู้น ซึ่งผมต้องโชว์ step เทปจูอีกแล้ว นี่เล่น Dead by Daylight เนี่ยกูเล่น Silent Hill เนี่ยกูเริ่มงงอะ เฮ้ยนี่มันตีด้วยมือ มันจะตีด้วยมือขวาก่อนนะครับ ฉะนั้นคือเราจะไอ้นี่ได้ง่ายมาก โอเคพี่บอกขอโทษ โอเคใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ กูจุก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 นี่จุกได้ในข้างนี้ข้างนี้ หันกลับไปหันกลับไป ประตูด้าน จุกนี่กูจุก มีห้องไหนที่เรากูลืมไปละ เออห้องห้องนี้แบบวะ โอเคไม่ใช่ อืมหลบก็นี่ให้ใช่แล้วโอเค อ่าโอเคนะห้องครัวนะฮะ โอ้เราให้ยาเยอะจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูยานะฮะแป๊บนึง โอ้โหขวดยาใหญ่สอง ยาเล็กยากลางโอเคยาระดับกลางนะครับหนึ่ง เฮ้ยนี่ไงโอ้นี่กูได้แล้ว อยากได้มานานแล้วฮะ เป็นอาวุธที่ แรงกว่ามีดหน่อยแล้วกันวะเออนั่นแหละเนี่ยอยากได้อะไรอย่างเงี้ยแหละ ที่มันแรงกว่ามีดอะ <laughs> อะไรอะ ไอเมนูบนกำแพงนี้เหมือนจะเคยเห็นมาที่คาเฟ่ครั้งหนึ่ง อ๋อ โอเค ผมจะพยายามหามุมกล้องนะครับเพราะว่า เวลาตัวละครหันหน้าเข้ากล้องมันแปลกๆว่ะ โอเค โผล่ไหนวะ อ๋อโผล่ตรงชั้นสอง แล้วเราต้องไปเช็คด้านซ้ายหรือขวาโอเคงั้นเรา งั้นผมจะวิ่งลงขวานะครับวิ่งออกขวาก่อนไปเช็คโอเคเช็คไม่ได้ดีกว่า เราซ้ายอะ อะไรอะเสียงอะไรเสียงอะไรอุ้ยตัวที่นี่อุ้ยจุกจุกนี่จุกจุกไอ้น้องสเต็ปจุกแล้ว อ๋อนี่มันตรงที่เรามาเมื่อกี้นี่ว่า ไอ้ที่ว่าไอ้ที่เป็นเปิดร้านค้า shopping mall ครับไอ้ The Best Seller อะนี่กูหลบได้กูเทพ โอเคประตูล็อกชิบหายละ มึงจะล็อกทุกบานไม่ได้นะเว้ยกูว่าให้ละ โอเคอันนี้เป็นเบเกอรี่นะครับ อ่านี่ไงเบเกอรี่นะจำได้ปะใน part แรกนะครับ ผมก็พอจำได้บ้างอยู่นะไอ้ที่เป็นเค้าโครงเดิมอะ โอเคเฮ้ยอะไรอะ มีอะไรด้วย detergent คืออะไร What is detergent คล้ายๆไอ้นี่ปะ <laughs> ไม่เล่นดีวะคล้ายๆ บี target ปะ <laughs> อย่าเล่นเลยโอเคปะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับ ฮะอ๋อ มันไม่ได้ combine เป็นอย่างเดียวเหมือน Resident Evil นี่หว่า มันต้องใช้ combine ใช้ด้วยกัน อ๋อ โอเค เอ๊ะ มันไม่ มันไม่ได้เหมือนภาคสองด้วย เอ๊ะ ภาคสองก็เป็นอย่างนี้นี่หว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ล็อก นี่เราอยู่ตรง ตรงไหนวะเนี่ย แล้วเสียงอะไรวะนะ เสียงพัดลมเหรอ ปิดแม่ง <laughs> อะไรไม่รู้ปิดแม่งนะฮะ <laughs> ไม่รู้มึงจะหมุนทำไมกูรำคาญ ปิดแม่งเลย จบ อ๋อ นี่ไง ถ้าเราไม่ปิดคือเราเข้า อุ๊ย อ๋อ โอเค โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว อ๋อ ผมรู้แล้ว รู้แล้วทำไง รู้แล้ว เดี๋ยว เปิด เปิดใหม่ อ๋อ เปิดใหม่ แล้วก็ ลอง ลองดูนะฮะ อันนี้ลองดู ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ อ๋อ แสดงว่าใช้ไม่ได้ อ๋อ โอเค ไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่หว่า หนักกว่าเดิมอีก อุ้ย นี่ไงโดน มันมี ฉันไป ไปไหนไม่ได้แล้ว มันมีแมลงน่ากลัวตรงนี้ มันขวางทางไว้ ฉันไปไม่ได้ ต้องหาทริคอะไรมาล่อมัน อ๋อ มองอะไร เฮเธอร์มองอะไรอะ เฮ้ย เฮเธอร์มันมองอะไรอะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะ เหมือนเขามองอะไรแปลกๆ โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ดิ อ๋อ คืออะไรวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูสิ เอากดผิด โทษที เดี๋ยว อันนี้ผมอยากลองเลยหน่อยนะ ผมไม่รู้นะว่ามันทำได้ไหม แต่อยากจะลองว่ะ <laughs> โอเค คือใช้ไม่ได้ทั้งคู่ใช่ไหม โอเค ยอมละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ <laughs> ว่านึกออกแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช่เหรอวะ อันนี้ อันนี้เดานะผมเดา อ่า นี่ไง นี่ไง กูว่าจะมาเห็นถังมันตั้งแล้วมัน พอดีผมนึกถึงความเป็นจริงขึ้นมานะครับ นึก นึกแบบกับความเป็นจริงอะ เวลาเราแบบ เราจะทำอะไรสักอย่างอะ โอเคนะฮะ โอเค ได้ละ โอเค แม่งหลงทางเป็นนาทีเลย โอ้ มาเปิดพัดลมนะฮะ เปิด โอเคปิด อ่าโอเค กูว่าน้ำยาล้างห้องน้ำมันต้องใช้อะไรนี่ไงเรียบร้อย โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยว่าจะนึกออกนะฮะคือผมนึกนั่งนึกอยู่แหละว่ามันต้องใช้แน่ๆแต่ไม่รู้ว่าใช้กับอะไร โอเคปะ เสียงอะไร โอเคเข้าได้ ห้อง save เปล่าน่าใช่ห้อง save เปล่าวะไม่ใช่ แหมก็จะตัด part ซะหน่อย <laughs> ก็จะตัด part ซะหน่อยไม่ให้ตัด ได้เนื้อมาโอเค โอเคผมขอถือปืนเป็นหลักดีกว่านะ เพราะกระสุนตอนนี้เราก็อุ้ยสามสิบแปดนัดโอเคเอามาใช้หน่อย แต่ปืนมันงอนนะฮะแม่งมีไม่ใช้ <laughs> พอตอนถามหาแม่งใช้จัง <laughs> ตอนทำหาอยากได้ตอนมีไม่ใช้เลยอะไรเงี้ยก็ <laughs> เกินไป โอเคเดี๋ยวเช็คทางก่อนเฮ้ยกดผิด ซ้ายโอเคขวาทางไม่ตันหรือเปล่า โอ้ไปได้เอ้า โอ้โหกูกลับแล้ว <laughs> กูเข้ามากูกลับแล้วเจอกันครับ <laughs> กูไม่อยู่ให้มันกระทืบหรอกโอเคเอาเลยงั้นเราไปสำรวจทางนู้นต่อนะฮะ โอเคเปิด speed แล้วกันจะได้วิ่งเร็วๆนะฮะ เฮ้ยทางนี้ไม่คุ้นเลยวะ เออโอเคอ๋อโอเคทางตันรู้เรื่อง ก็คงเหลือทางเดียวที่ฉันต้องวิ่งสินะ <laughs> โอเคโอเคนะฮะไป จุกจุกเลยนี่กูจุกแบบสี่คูณสามพันร้อยล้านวิ่งจุก โอเคไปได้ โอ้เสียงอะไรวะ เดี๋ยวที่ที่นี่ที่ไหนนะ ออกขวาโอเคออกซ้ายออกซ้าย ค่อยๆเดินค่อยๆเดินโอเคเช็คมุมก่อน เช็คทีละมุม เข้าไม่ได้โอเคเข้าไม่ได้ โอเคเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรเข้าไม่ได้ไอ้เข้าไม่ได้เนี่ยยิ่งดี อุ้ยอุ้ยเชี่ยหลบได้ไงวะอุ้ยเชี่ยโดนโดน ไอ้เชี่ยกูหลบได้ไงวะหมาเมื่อกี้โอเค เดี๋ยวนะตรงนี้คืออะไร อุ้ยชิมันตีโดนได้ไงวะ ตัวอะไรวะนะ โอเคเมื่อกี้เราวิ่งเราวิ่งวนมาทางนู้นเข้านี่โอเค นี่ห้องอะไรเนี่ย โอ้แต่อะไรมันมันมีจุด save ว่ะทุกคน <laughs> โอเคมี โอเคทางไปต่อไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอะ เฮเธอร์มองอันนี้ อะไรอะ นี่มัน เป็นสิ่งที่ฉันตามหาอยู่เลยอะ อะไรวะ อ๋อมันดูเหมือน มันดูเหมือนเครื่องบีบอะไรอย่าง ลองใช้ดูดิ โอ้ได้ด้วย อ่า มันมีลูก moonstone อ๋อโอเค โอเคครับผมตัด part ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเคเดี๋ยวนะ pattern นี้ดูเหมือนว่ามันจะถูกวาดด้วยเลือด และฉันพนันได้เลยว่ามันต้องเป็นสัญลักษณ์ของคำสาปแน่นอน <laughs> ไม่สงสัยเลยว่าทำไมฉันถึงปวดหัวแล้วก็รู้สึกแย่เมื่อฉันมองที่มัน อืม โอเคเดี๋ยวผม save ก่อนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันตอนหน้าฮะ นะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคอนเทนต์ใหม่อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะซึ่งก็จะใช้เวลาทำนานหน่อยนะครับแต่ก็จะทำให้ได้ดูนะ โอเคครับผมไว้เจอกันตอนหน้าครับขอบคุณมากครับ
สำหรับใครที่ชอบในผลงานของผมนะครับก็สามารถกดติดตามผลงานของผมไปได้นะครับผมผมก็ได้ทำคลิปที่มีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับแล้วก็สนุกเอามันอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปนะครับผม ใครมีคอมเมนต์ game ใดที่ผมเล่นนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยและเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย